ระทึกวัยรุ่นไม่ชินทาง ซิ่งเก๋งเลี้ยวขวางรางรถไฟ เจ้าหน้าที่เคลียร์ร่วมชั่วโมง ตำรวจสน.ทุ่งสองห้องรับแจ้งเหตุรถยนต์ขับพุ่งเข้าไปบนทางรถไฟ ห่างจากสถานีบางเขนประมาณ 500 เมตร เลียบถนนกำแพงเพชร 6 แขวงตลาดบางเขน เขตหลักสี่ กรุงเทพมหานคร จึงได้มีการรุดไปทำการตรวจสอบพร้อมกับประสานงานเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทย ที่เกิดเหตุพบรถยนต์ยี่ห้อมาสด้าสีเทาหมายเลขทะเบียนกรุงเทพมหานคร สภาพหน้ารถด้านขวามีรอยเฉี่ยวชน ยุบเสียหาย ยางล้อด้านซ้ายแตก จอดลักษณะกีดขวางทางเดินขบวนรถไฟสายเหนือและอีสาน เจ้าหน้าที่จึงให้รถยกดำเนินการลากรถคันดังกล่าวออกมาพ้นจากทางรถไฟใช้เวลาร่วมกว่า 1 ชั่วโมง ส่วนผู้ขับขี่เป็นหญิงสาววัยรุ่นอายุ 24 ปี เจ้าหน้าที่จึงได้มีการเชิญตัวมาสอบสวน และตรวจวัดระดับแอลกอฮอล์ที่สน.ทุ่งสองห้อง สอบถามพนักงานรถไฟประจำสถานีบางเขนให้การว่าช่วงเวลาเกิดเหตุเข้าเวรอยู่ในสถานีรถไฟบางเขนก็ได้ยินเสียงรถยนต์ขับด้วยความเร็ววิ่งเข้ามาในพื้นที่ของรางรถไฟโดยขับมุ่งหน้าไปทางหลักสี่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะส่งสัญญาณตะโกนเรียกให้หยุดรถกระทั่งรถคันดังกล่าวขับไปได้ประมาณ 500 เมตร ก็หยุดรถเพราะไม่สามารถไปต่อได้ เนื่องจากใต้ท้องรถติดกับบริเวณเนินหินของรางรถไฟ เบื้องต้นพบว่าคนขับเป็นหญิงวัยรุ่นคนหนึ่ง ซึ่งอ้างว่าไม่ชินเส้นทาง จึงได้มีการเลี้ยวรถผิดเข้ามาในรางรถไฟสำหรับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโชคดีที่เป็นช่วงเวลาก่อนที่จะมีขบวนรถไฟจากเด่นชัยมุ่งหน้าเข้ากรุงเทพมหานครในเวลา 4 นาฬิกาจึงไม่มีขบวนรถไฟวิ่งผ่าน ส่วนความเสียหายทางด้านของเจ้าหน้าที่การรถไฟแห่งประเทศไทยอยู่ระหว่างการตรวจสอบต่อไป